ห้า เรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อซีลยางตู้อบค่ะ สวัสดีค่ะ เตย พี ที ไอ Group Marketing Engineer วันนี้เตยจะมาบอก ห้า เคล็ดลับเกี่ยวกับการเลือกซื้อซีลยางตู้อบค่ะ ข้อที่ หนึ่ง อุณหภูมิเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ซีลยางตู้อบจะต้องสามารถทนความร้อนได้สูงกว่าอุณหภูมิที่ต้องการใช้งานจริง สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะ เพื่อการใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุด ยิ่งทนความร้อนได้สูง ยิ่งใช้งานได้ดี ยิ่งประหยัดทั้งต้นทุนและเวลาค่ะ ข้อที่ สอง หน้าตัดและไซส์ควรเลือกให้เหมาะสมและพอดีกับตู้อบที่เราต้องการใช้งานจริง เพื่อง่ายต่อการติดตั้งและปิดตู้อบได้แน่นสนิทค่ะ ข้อที่ สาม คุณสมบัติพิเศษเฉพาะด้านก็สำคัญมากนะคะ ห้ามมองข้ามเลย เช่น food grade ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร หรือจะเป็นทนต่อสารเคมี ทนต่อไอน้ำร้อน ไอน้ำมันร้อน และแม้แต่กระทั่งคุณสมบัติซิลิโคนฟรี ข้อที่ สี่ ใบรับรอง ใบ certificate และ ซี โอ เอ ที่ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายซีลยางของแท้ตัวจริงจะต้องมีให้คุณเพื่อให้คุณได้มั่นใจค่ะ ข้อที่ ห้า การบริการพิเศษที่ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายจะต้องมีให้คุณ เพื่อให้คุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรับตัดตามขนาด การต่อมุม การรับประกันสินค้า หรือการจัดส่งสินค้าให้ฟรี คราวนี้คุณก็สามารถเลือกซื้อซีลยางตู้อบได้อย่างมั่นใจและคุ้มค่าที่สุดแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีความรู้เกี่ยวกับซีลยางตู้อบอีกมากมาย ที่คุณเองอาจจะยังไม่รู้ สามารถติดตามเราได้ใน อี พี ถัดไป หรือสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางแบรนด์ AlphaSeals ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของเตยแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ